มึงมีอะไรอะไรมรกตมรกต
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สิบโมงสิบสามนาทีนะครับ เป็นวิชาเรียนวิชารวมครับ เจน เป็นเรียนเกี่ยวกับสังคมศึกษานะครับ แต่สภาพในห้องเป็นอย่างต่อไปนี้ครับ แต่ละคนนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงพักอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ เต้นเต้นเพลงให้ดูหน่อยครับ เพลงอะไรนะครับชื่อเพลงว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้
นิโยมิเหรอ
อ่ะ กูมามีว่า
ให้ตามเต้นให้ดู
คนน้อยๆเนี่ย ให้ได้ให้ดูบรรยากาศ ดูฝั่งโน้นเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นโอ้โหแต่ละคน คอกันพับพับกันเลย แล้ววันนี้นะครับเป็นวันที่ห้องร้อนมาก
เย็นแล้วเริ่ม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 เย็นแล้ว
ฮะ เย็นอะไรสิบโมง โอเคครับ